นะครับ อยู่ทั้งในส่วนของบกกรมนใหญ่
ส่วนร่วมแสดงความคิดเห็น ตอบปัญหาข้อสงสัย เพื่อสร้างความเข้าใจอันดีในแนวทางเดียวกัน เพื่อนำไปสู่ความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาและพัฒนาที่ยั่งยืนคืนสันติสุขสู่ชุมชนต่อไป สำหรับโครงการประชาร่วมใจทำความดีเพื่อแผ่นดินรุ่นที่สองมีผู้เข้ารับการอบรมจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้และสี่อำเภอในจังหวัดสงขลา จำนวนทั้งสิ้น แปดสิบสี่ คน โดยแยกเป็นอำเภอและ จังหวัดดังนี้ จังหวัดนราธิวาส ยี่สิบห้า คน มาจากอำเภอสุขิรินทร์หนึ่งคน อำเภอแว้งหนึ่งคน อำเภอสวยโกลกหนึ่งคน อำเภอตากใบหนึ่งคน อำเภอระแงะ หกคน อำเภอจะแนะ สี่คน อำเภอยี่งอแปดคน และอำเภอบาเจาะสามคน จังหวัดยะลาสามสิบสามคน มาจากอำเภอเมืองยะลา ห้าคน อำเภอรามัน เจ็ดคน อำเภอกรงปีนัง สามคน อำเภอบันนังสตาหนึ่งคน อำเภอทานโต ห้าคน อำเภอเบตงสี่คน และอำเภอยะหาแปดคน จังหวัดปัตตานียี่สิบห้าคน มาจากอำเภอสายบุรีหนึ่งคน อำเภอมายอสองคน อำเภอปานาเระห้าคน อำเภอยะริงสองคน อำเภอยะรังแปดคน อำเภอแม่ลานหนึ่งคน อำเภอหนองจิกสามคน และอำเภอโคกโพสามคน จังหวัดสงขลาหนึ่งคน มาจากอำเภอเทพาหนึ่งคนครับ สำหรับกิจกรรม พบปะพัฒนาสัมพันธ์ระหว่างผู้เข้ารับการอบรมกับผู้แทนหน่วยและผู้แทนส่วนราชการ จะได้ดำเนินการหลังจากที่ท่านประธานได้กล่าวพบปะกับพี่น้องผู้เข้ารับการอบรมแล้ว โดยจะทำการแยกกลุ่มแต่ละจังหวัดออกไปทำการพบปะต่อไปตามสถานที่ที่กำหนด และในโอกาสนี้เพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้เข้ารับการอบรม กับผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธาน ได้กล่าวพบปะ กับเจ้าหน้าที่รัฐสามฝ่ายและผู้เข้ารับการอบรมต่อไป ขออนุญาตเรียนเชิญครับ